สวัสดีค่ะพวกเราทุกคนคะวันนี้นะคะครูเอเบญค่ะมีสิทธินะทุกคนพิเศษมาบอกกับพวกเราท่านใดที่มาเจอคลิปนี้ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษนะคะทุกคนค่ะวันนี้เรามีหนังสือ 5 เล่มถามว่าเล่มที่1นะคะทุกคนคือเล่มคู่ครองชีวิตค่ะวันนี้ใครบ้างที่คู่ครองชีวิตไม่โอเคไม่เป็นหัวเดินแต่หางไม่ส่ายนะคะทุกคนวันนี้ เล่มที่1ของเราค่ะเล่มคู่ครองยังไม่โอเคคุณต้องมารู้เรื่องนี้ให้ลึกซึ้งค่ะเล่มที่2ค่ะเล่มตัวเราค่ะทุกคนค่ะวันนี้ตัวเราค่ะและทุกคนเรายังไม่รู้ตัวเราอย่างแถ่งแท้หรอกค่ะคุณจะทำยังไงจะรู้ได้ยังไงคุณต้องมารู้ให้ลึกซึ้งที่นี่ค่ะเล่มที่3ค่ะทุกคนหนังสือเล่มนี้คือเพื่อนค่ะนะทุกคนสิ่งแวดล้อมค่ะลูกค้าค่ะวันนี้ทำไมพวกเราทุกคนทำธุรกิจหรือทำงานออนไลน์หรือทำงานประจำแล้วยังไม่มีเงินเก็บเงินก้อนหรือทำทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เราลงมือทำทุกอาชีพแล้วทำไมยังไม่ได้ผลลัพธ์อย่างตรงตามเป้าคนค่ะเล่มที่4นะทุกคนเราจะเป็นเล่มโค้ชครูพี่เลี้ยงค่ะทุกคนวันนี้คุณเชื่อไหมว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นโทนี่โรบินหรือเหล่ามหาเศรษฐีในระดับประเทศหรือระดับโลกเขามีครูพี่เลี้ยงมีโค้ชพี่เลี้ยงกันเท่านั้นค่ะคอยเป็นที่ปรึกษาจะดีไหมถ้าคุณค่ะมีเล่มที่4นี้ไว้ครอบครองเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสิ่งนี้ค่ะวันที่10มีนาคมนี้พวกเราทุกคนที่เจอคลิปนี้คุณจะได้รับสิทธิพิเศษทักครูเอเบญมาได้เลยค่ะจากนะคะทุกคนคอร์สนี้นะคะทุกคนโค้ชเคนค่ะเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตนะคะสิ่งแวดล้อมทุกอย่างของครูเอเบญให้ประสบความสำเร็จและเห็นผลได้ถึงทุกวันนี้ค่ะนะทุกคนค่ะนี่ขนาดครูเอเบญนะคะทุกคนไปลงคอร์สเพียงแค่นะคะทุกคนเสี้ยวหนึ่งนะคะคนเพียงแค่20นาทีครูเอเบญยังได้ผลลัพธ์ขนาดนี้นะทุกคนค่ะแล้วพวกเราค่ะเล่มนี้นะคะมันสำคัญมากวันที่10มีนาคมนี้นะคะจากนะคะทุกคนจากนะทุกคน 8,900 นะคะพวกเรามาเจอคลิปนี้ครูให้สิทธิพิเศษทันทีค่ะเพียง 3,999 ค่ะต้องทักมาหาครูเอเบญเท่านั้นนะคะส่วนเล่มที่5นะคะทุกคนที่พวกเราต้องมีคือเล่มแห่งความศรัทธาค่ะวันนี้เราศรัทธาอะไรอยู่เราศรัทธาพระเจ้าเราศรัทธาพระพุทธศาสนาเล่มนี้เป็นสิ่งที่สำคัญจะสำคัญยังไงวันที่10มีนาคมนี้มาเจอกันค่ะแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ทุกเล่มหนังสือ5เล่มนี้จะสำคัญกับพวกเราทุกๆเล่มค่ะแล้วเราจะเอาหนังสือเล่มนี้เปิดอ่านยังไงให้ถูกต้องและมั่นคงจ้า
เห็นตัวเองประสบความสำเร็จ มองเข้าไปใช้ตาในคุณมอง เห็นภาพว่าคุณปลดหนี้ที่บ้าน ชัดว่าตัวคุณประสบความสำเร็จ เห็นภาพตัวคุณ สัมผัสหัวใจคุณที่เต้นข้างใน
ผมจะทำให้คุณปลดล็อกที่มันดึงคุณเอาไว้ในชีวิตคุณมากให้สิ่งนี้ มันเกิดขึ้นอีก
Success brings success ความสำเร็จหนึ่งความสำเร็จจะดึงความสำเร็จอื่นมา